สวัสดีค่ะ เราคือตัวแทนผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์
สำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ประเมินความพร้อมผ่าน Thai Stop COVID Plus และรายงานการติดตามประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด สอง จัดทำกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble หรือการจัดกิจกรรมกลุ่มย่อย สาม จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ สี่ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำ อุปโภค บริโภค และการจัดการขยะ ห้า จัดให้มี School Isolation แผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด หก ควบคุมดูแลการเดินทางกรณีรถรับส่งนักเรียน เจ็ด จัดให้มี School Pass ซึ่งประกอบไปด้วยผลประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทย และประวัติรับวัคซีน
ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้รับวัคซีนแล้วจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็น เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนั้น โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์มีมาตรการ Quarantine Zone คัดแยกและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit
นอกเหนือจากการดำเนินการตามมาตรการเข้มของสถานศึกษาแล้ว โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ยังได้ดำเนินการตาม หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมอีกด้วย หก มาตรการหลัก หรือ DMHT-RC Distancing Mask Wearing Hand Washing Testing Reducing and Clearing หก มาตรการเสริม หรือ เอส เอส อี ที ซี คิว Safe Care Spoon Eating Track Check and Quarantine.
การจัดเตรียมสถานที่ โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้ดำเนินการจัดพื้นที่ อาคารสนับสนุนการบริการ และอาคารเพื่อการจัดการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง School Isolation สำหรับรับรองการดูแลรักษาเบื้องต้น สอง Screening Zone พื้นที่บริเวณสำหรับคัดกรอง สาม Quarantine Zone พื้นที่หรือบริเวณสำหรับสังเกตอาการ สี่ Safety Zone พื้นที่ปลอดเชื้อสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรที่ปฏิบัติภารกิจ กิจกรรมแบบปลอดภัย
การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์มีมาตรการในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ไฮบริด ในแบบชั้นเรียนออนไซต์ ในรูปแบบสลับชั้นมาเรียนออนไซต์และทางไกล ในสัดส่วน หนึ่งต่อสาม ในการเรียนออนไซต์แบ่งเป็น สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่ หนึ่ง ม หนึ่ง และ ม สี่ ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง ม สอง และ ม ห้า ในสัปดาห์ที่ สอง กลุ่มที่ สาม ม สาม และ ม หก ในสัปดาห์ที่ สาม ในแต่ละสัปดาห์ ในระดับชั้นที่ไม่ได้มาเรียนออนไซต์ จัดให้มีการเรียนการสอนทางไกล ในห้องเรียนจัดให้นักเรียนนั่งห้องละ ยี่สิบห้า คน ตามมาตรการ School Distancing